สวัสดีครับนี่เรามาพบเจอกับบ้านมุงพระเครื่องนะ มียี่สิบรายการ เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ อันนี้เลยนะครับบ้านมุงพระเครื่องสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ หมายเลขที่หนึ่ง เป็นพระปิดตานะครับ หน้าตักนี่ประมาณนิ้วครึ่งเลยนะ นิ้วก็สามเซนนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เป็นรอยองค์นะครับนี่ เก่ามากทุกรายการนี่องค์ละสองร้อยนะครับ อันนี้เป็นลูกอมนะครับ เก่านะครับแต่เขาถักลวดมาแบบนี้เลย สามลูกนี้ก็สองร้อยนะครับ รายการที่สาม เป็นรูปถ่ายหลวงพระในหลวงเรานะรอเก้า มีค่าปวกขึ้นเลยข้างหลังน่าจะเป็น วัดพระแก้วนะครับเป็นรูปถ่ายเลยนะครับ รายการที่สี่ เป็นพระสมเด็จนะครับหนาๆเลยนี่ เนื้อหาดีมาก <coughs> รายการที่ห้า เป็นพระเนื้อดินนะครับ คล้ายๆผงสุพรรณแต่ทำไมองค์ใหญ่จังไม่รู้นะฮะนี่ เป็นเนื้อดินเผา หมายเลขที่หก เป็นพระสมเด็จนะครับ มีค่ากู นี่นะครับตัดโยโย่นิดนึง หมายเลขที่เจ็ด เป็นหนุมานนะครับ หล่อลอยองค์ สวยๆเลย หมายเลขที่แปด เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับผิวไฟแดงๆเลยนะครับนี่สวยๆเลยนะ ปีสองเก้านะครับ หมายเลขที่เก้า เป็นพระรูปหล่อนะ เมื่อกี้อาบออกแล้วเหลือ หลวงพ่อทองดีนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองดีนะนี่ จังหวัดอะไรนี่ผมไม่รู้จักนะครับ หมายเลขที่สิบ เป็นพระธรรมปรางเนื้อดินนะครับ ลาลักษณ์ขึ้นครบสูตรเลยนะ หมายเลขที่สิบเอ็ด เป็นพระลีลาเนื้อดินนะครับนี่ พระลีลาเนื้อดิน หมายเลขที่สิบสอง เป็นพระนางพญานะครับเลี่ยมพลาสติก ด้านหลังมีอุ เขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อกวยนะ โคสิตารามชัยนาท หมายเลขที่สิบสาม เป็นเตารีดเล็กนะปั๊มรศสองร้อยปีปีสองห้าหลวงปู่ทวดปัตตานีวัดช้างให้นะครับ หมายเลขที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จเหมือนกัน ไม่ทราบว่าที่ไหนนะเหมือนลงกุ หมายเลขที่สิบห้า เป็นพระยอดธงนะครับ เนื้อชินมีลั่นๆหน่อยนะพระอยู่ในกุนาน หมายเลขที่สิบหก เป็นพระนางพญานะครับอยู่ในกรอบสเตนเลสเลย พิมพ์อะไรผมเรียกไม่ถูกนะ หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะ หลังอาจารย์นองนะครับ นี่เหรียญแดงๆเลย หมายเลขที่สิบแปด เป็นเป๋อนั่งนะครับ เป็นเมตตาค้าขายด้านหลังมียันนะครับเป๋อเป๋อ หมายเลขที่สิบเก้า เป็นหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ เป็นลงยานะครับอยู่ในซองเดิมจากวัดเลยนะ นี่หลังไก่หลังไก่มีหมายเลขนัมเบอร์นะครับ หนึ่งหนึ่งสองสองด้วยนะนี่ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นตะกรุดนะครับอยู่ในหลอดยาง เขาเอายางรับเลยนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ความยาวอยู่ประมาณห้านิ้วนะครับ ม้วนนี่นับไม่ถูกเลยนะเพราะว่าเขาผ่านการใช้มา นี่นะครับม้วนหลายรอบเลยแล้วก็มีสายยาง เป็นภูมิปัญญานะเพื่อไม่ให้ตะกรุดหักไม่ให้ตะกรุดบี้ ครบยี่สิบรายการนะครับสนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะขอรูปเพิ่มเติมได้ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทาง ขอบพระคุณมากครับ